อะไรลูก ทำไมหรอ ทำไมหรอ
เป็นอะไรแม่ไม่ให้ดู ใช่
เกินไปแล้วนะคู่นี้ เดี๋ยวเธอ เกินไปแล้วนะทั้งคู่ มีการฟ้องกันด้วยนะเกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วนะ ทั้งสองคนเดี๋ยวจะโดน อ้วงนะอ้วงไปฟ้องพี่นะอ้วง เดี๋ยวอ้วงจะโดนเลย
จะเกิน
เดี๋ยว อ้วงนะตัวแสบนะ พี่ก็ช่วยน้องนะ ไม่ให้ดู TikTok หมายความว่าดูนานแล้วไงแม่ก็เลยไม่ให้ดูแล้วพอแล้ว
ยังไม่ได้ดูเลย น้องยังไม่ได้ดูเลย
ดูแล้ว
เอาไปในห้องเดี๋ยวประกาศให้
ให้น้องอยู่คนเดียวได้ไง